สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมสิพาท่านผู้ชมมา อยู่ที่สวนอบอุ่นนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งสวนพริกกันนะครับ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วครับ มาเบิ่งบักพริกอายุได้ สามเดือนนะครับ สามเดือนเต็มอายุเต็มเพิ่นแล้วนะครับนี่ สำหรับบักพริกนะครับ ได้สามเดือนกำลัง ดกแล้วครับพี่น้องกำลังดก งามแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ก็สามเดือนนี่เก็บออกไปแล้ว ได้ ห้าหกร้อยโลแล้วนะครับ ปลูกเล่นๆนะครับปลูกเป็นงานอดิเรกไปนะครับนี่ เริ่มดกแล้วครับว่าอีกจักอาทิตย์หนึงก็สิเก็บ อีกรอบไหมนะครับเนี่ย หลังจาก ที่ว่า เก็บรอบนั่นก็ได้ ผมฆ่าเชื้อ บ่ได้ฉีดยาฆ่าเชื้อรานะครับเอาเชื้อราไตรโคเดอร์มามา มา ฉีดใส่พืชนะครับแล้วก็ ใส่ปุ๋ยปกเพื่องไว้นะครับ รู้สึกว่า ยอดไม้นี่กำลังสิแตกออกดีนะครับนี่ สามเดือนพอดีครับพี่น้องครับ รอบนี้บ่ได้บ่ทันได้ใส่ปุ๋ย ไอ้ขี้งัวขี้ไก่นี่บ่ทันได้ใส่เลยครับใส่เคมีอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าย่านรักษาเชื้อราบ่ได้ก็เลยบ่หารใส่นะครับ กระดกดีอยู่ครับนี่ เพราะว่าสวนนี่ผม บ่ได้ใส่ปูนขาวใส่หยังนะครับ ปูนขาวบ่ได้ใส่นำเพิ่นนะครับ บางคนเพิ่นรองพื้นปูนขาวปูนหยังนะครับแต่ว่าสวนผมนี่ผมบ่ใส่ปูนขาวนะครับ เพราะว่า ผมเอา เชื้อราไตรโคเดอร์มามาฉีด ฉีดในโคนเพิ่นนะครับสองสองรอบนะครับ ฉีดแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ปกเพื่องไว้นะครับ ปกเฟืองก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับปกเฟืองก็ สิคุ้ม คุ้มดินรักษาความชื้นแล้วก็ หญ้าก็เกิดช้านะครับ ก็ดีอยู่นะครับ นี่ครับเบิ่งแปลงนะครับบักพริก หน่วยก็เริ่มใหญ่ ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ เริ่มหน่วยใหญ่ ถ้าบักพริกต้นใดที่เพิ่นสมบูรณ์นะครับ เพิ่นก็สิ ถอดยอดไม้ออกมานะครับ นี่ครับพี่น้อง ยอดไม้เพิ่นก็สิออกมาจั่งซี้นะครับนี่ เพิ่นก็สิมียอดไม้ขึ้นมานะครับนี่ ที่เพิ่นสมบูรณ์นะครับ แหลมสีฟ้าเจ้าดอเจแดนี่แหละครับ สำหรับสวนผมนี่ผมก็สิแต่งสาวอยู่นะครับ เพิ่นว่าแต่งสาวก็คือ ลิงา ลิงาออก ให้เหลือลำต้นนะครับลำต้นก็สิใหญ่นะครับเพิ่นว่านะครับผมก็เลยแต่งแต่ว่า มันบ่แม่นหลักตายตัวนะครับผมคิดว่านะครับบ่แม่นหลักตายตัวนะครับ สำหรับท่านใดที่ปลูกพริกนะครับ นี่แต่ว่าของผมนี่ ผมสิ ลิงาออกหมดนะครับนี่ จงไว้ขึ้นมานี่ สิมาออกดอก แตกพุ่มมาข้างเทิงนะครับ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็บ่บ่ได้ บ่ได้แต่งกิ่งนะครับบ่ได้ ทำสาวนะครับ แต่ว่า คิดเบิ่งแล้วบ่แม่นหลักตายตัวนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดได้นะครับบ่เป็นหยังนะครับ แต่สำหรับผม ผมก็ลอง ทำสาวเบิ่งนะครับแต่งกิ่งเบิ่งนะครับนี่นี่ลำต้นเพิ่นสิใหญ่นะครับนี่ ลำต้นสิใหญ่นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมนะครับเด้อขอบคุณที่มารับชมขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นี่ครับถ้าต้นใดที่สมบูรณ์กับเพิ่นสิแตกออกมาใหม่แล้วก็อีกเป็นสั้นหนึ่งอีกนะครับนี่ นี่ครับก็ปลูกบ่หลายนะครับปลูกเล่นๆไปเป็นงานอดิเรกไป สี่ห้าพันต้นเนี่ย ถึงห้าพันบ่นี่คือสิบ่ถึงหรอกคือ สวนผมนี่สำหรับสวนผมนี่ผมปลูก บางคนเพิ่น ก็รองพื้นปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้รองพื้นปุ๋ยคอกเลยนะครับนี่ ก็สิ เน้นเคมีเป็นหลักเลยนะครับ ใส่แต่เคมีรองเบิ่งเพราะว่า สาเหตุที่บ่ใส่รองพื้นก็คือ ย้านเชื้อรามันขึ้นดันย้านรักษาบ่ได้นะครับ ก็เลย ใส่เคมีไปก่อนนะครับ หลังจากนี้ก็ว่าสิลองเอา ปุ๋ยคอกมา โรยนะครับ เพราะว่าเพิ่นเริ่มใหญ่โตเต็มวัยแล้วนะครับนี่ เริ่ม แทงออกมาแหลมดากแหลมแล้วนะครับ แสดงว่าสมบูรณ์แล้วนะครับ ดกดีนะครับ พี่น้องแต่ว่า บ่ทัน พอใจปานใดนะครับ เพราะว่า ดอกเพิ่นบ่ บ่หลายนะครับ ก็ว่าสิเอา เอาปุ๋ยลองเอาปุ๋ยคอกมา มาใส่เบิ่งนะครับ หลังจากที่ เป็นโตเต็มวัยแล้วนะครับ ครบสามเดือนแล้วครับ พริกสามเดือนนะครับนี่ นี่ครับกระดก เริ่มดกแล้วนะครับนี่ เริ่มดกเริ่ม เริ่มหนาขึ้นแล้วครับ ขันหน่วยตึงกว่านี้จัก อาทิตย์หนึ่งก็ สิเก็บออกอีกนะครับเนี่ย ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ถ้าผู้ใดมีเคล็ดลับดีๆสำหรับการปลูกพริกก็คอมเมนต์มาให้เบิ่งนะครับ เพราะว่า สำหรับสวนของผมนี่ผมก็ลองผิดลองถูกกันนะครับ บ่มีหลักตายตัวแล้วครับเบิ่งแล้วปลูกพริกนะครับ ผู้ใดอยากแต่งสาวก็แต่งสาวไปผู้ใดบ่ได้บ่อยากแต่งสาวก็บ่แต่งสาวนะครับ สำหรับของผมนี่ ผมแต่งสาวนะครับ แต่งแต่งสาวให้ลำต้นใหญ่นะครับดกดีนะครับ ครับพี่น้องขอบคุณที่รับชมครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ